เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ มาเบิ่งลูกสาวโชคมงคลกันครับ สองเดือน ปลายๆครับผม อีกอยู่ สามมื้อ ก็จะเต็มสามเดือน เห็นกล้องมาครับนี่ ยังมาหาคนได้บ่ได้ถ่ายดีๆจักเทื่อดอก เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสามครับ ถือว่า โอเคอยู่ผมมักอยู่ เป็นลำคิง ยาวครับถ่ายงาม ไหล่กว้าง แรกเกิดได้ แปดสิบสามเซนนะครับนี่ถือว่า ถือว่ามา นี่เติบอยู่ สำหรับแม่ร้อยสี่สิบสามผมว่ามันใหญ่คักอยู่ ในแรกเกิด แต่ว่าต้องรอเบิ่ง ระยะยาวครับ ว่ามันสิ ส่งลูกได้ส่ำใด สำหรับแม่นี่ครับ โชคมงคล ดอกเขาบักงี้เลยนะครับเนี่ย ดอกเขานี่โอ้สุดยอดเลย นี่ขนาด ไปวนกินนมในยามมื้อเช้า เดี๋ยวสิลงอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งพัฒนาการ ของลูกสาวโชคมงคล กินหญ้าก็บ่ทันได้เก่งอยู่ครับ ตอนนี้แม่นี่ก็ ท้องแล้วครับนี่ ผ่านแล้วสองรอบ อีกจัก ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็สิตรวจท้องนะครับ รอบนี้ใส่ เพชรลำโขง โอ้ยย้อนแสงจักหน่อย เดี๋ยวเอาไปอยู่ใกล้ๆกันกับควายบ้านๆนะครับนะ ควายบ้านๆนี่ ห้าเดือนนะครับสี่ห้าเดือนแล้ว พอเกิดก่อน ตัวนี้สองเดือนครับ ตัวนี้ท่วมเลยนะครับเกิดมาก็ท่วมเลย สูงท่วมเลย ว่าสิเป็น ความยาว ลำคิง นี่ก็ควาย บ้านๆหลายเติบครับ อันนี้คือเอิ้นว่าควายพัฒนา ขนาดแม่ส่ำนี้นะครับนี่ แม่ก็บ่ใหญ่ก็รอดอกร้อยสี่สิบสาม ส่วนสิแม่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบคือเพิ่นเนาะ เกิดมามันก็สิบ่ ส่ำตัวนี้พุ่นติ เดี๋ยวมันไปใกล้ๆกันก่อนครับ นี่ครับนี่เล็กน้อยนี่ห้าเดือนเลยครับเนี่ย มาเอื้อนเอากันจ้ะ แม่นี่บ่ไปครับบ่ทันได้กินนมอยู่ เอาละครับมาแล้วเบิ่งเอาแล้วครับนี่ เบิ่งควายห้าเดือนกับควาย สามเดือน เกือบสามเดือน กับเกือบสิห้าเดือน เบิ่งเอาโลดต่างกันขนาด ควายพัฒนากับควาย บ้านๆ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ค่อยสามเดือนครับเดือนตัวนี้ห้าเดือน ตัวนี้สามเดือน เอื่นเอากันไปแล้ว นี่มานี่ สูงสองเมตรได้แบบนี้ โอ้โหตายตาย เดี๋ยวจบคลิปสำหรับนี้ก่อนนะครับนะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ